ที альным, ่สามพี่น้องเ้ยมาเบินสองางเลยพี่น้องเ้ยเต็มล่ำเือแล้วที่สามกำลังกล่าวเข้ามาเริ่มเลยด้วยเริ่มโอ้โอ้ก้อยโอ้ปาไงพี่น้องเ้ยเอ๊ เดอคือเดอเดอประเดี้ยวคือเดอเดอดังมาอฮะวันที่สามกำลังก้าวเข้าพี่น้องเลยดูเดินมาหัวนี่ล่ะสินักกุมูนะมองฟูแล้วมองฟูแล้วมองฟูแล้วตาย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 นะบุรีสนใจกิ๊ตตัวมากเลยพี่น้องเลย ส่งทันเลยตอนนี้โอ้ตอนนี้ไลดกากเนาะสไลด์เยบนี่เฮ้มันมีณสีองเน็มันมีัสญาณเน็ตมีข้าทายไว้ละใหรมาส่งห้เบิ่งเ้อพี่น้องเอ้ยออขันมันมีเสญาณเน็ตละเฮาสไลดดไลอ้น้องเอ้ยไป มาไม่หมดหลายสิบปีคนมาอยู่กันรึป่ลามันเกิดโควิดกันไปใส้บ่อไ,ไหนกันตอนนี้อ้าวสว่างส่วงนี่นายโบายเปนมาสิบวัดเปนมาปามันก็อนคือกันแนีสิวัดนี่เน,นอ้าวโอ้ยน้เลยตายตายตาย

ที่หาอยู่หากินกับโค้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเลยปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานเท่าสวงี่ก็หาอยู่หากินแล้วสวงโควิดนี่การเสพไปกินของทั่วคุณมาเอาขึ้นโมไายแล้วพี่น้องเลยเอาขึ้นเน่าโมลแล้วนี่เอาอยู่จงได้จะได้พี่น้องเลยอ้าว จ so ิว่าสันมาสีแล้วปีนองเ้ยยุดก่อนนั้นหนึ่งสิบใบเพื่อช่วยก่อน